ก็ขอฝากพี่น้องชาวเขตเทศบาลนครอ้อมน้อยนะครับ ตอนนี้นะครับทางอบจนะครับ โดยการสนับสนุนจากงบจากอบจ จะมาปรับผิวการจราจรนะครับฝั่ง ทางเข้าพุทธมณฑลสาย4นะครับสองฝั่งเลยนะครับ เป็นงบของอบจ งบโครงการนี้ประมาณกี่ล้านนะท่านหัวหน้า
ว่าสุดปีแล้วอยู่ในสัญญา 21,820,000 ครับ
21 ล้านกว่านะครับ เริ่มโครงการตั้งวันที่ 30 สิงหาตอนนี้สัญญาเริ่มดำเนินการนะครับ 30 สิงหาจะเสร็จภายในวันที่ 7 ธันวาคมนะครับ โครงการสิ้นสุดวัน 7 ธันวา วันนี้มีผู้รับเหมาเข้ามาเคลียร์งานกันนะครับมาเคลียร์ปรับความเข้าใจกันมาปรับปัญหาหน้างาน ว่าคงไม่กี่วันมั้งครับ ว่าจะเอาเครื่องมือลงเร็วๆนี้ภายในอาทิตย์นี้นะคิดหน้าว่า
ใช่ครับ
ประมาณอาทิตย์นี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องชาวเขตเทศบาลนครอ้อมน้อยนะครับด้วยความห่วงใยของนายกรองนายกเลขาที่ปรึกษาและก็ท่านสมาชิกสภาทั้ง 4 เขต แล้ววันนี้ก็มีเจ้าที่ทางอบจมาด้วยนะครับนายช่างอบจนะครับ ด้วยงบประมาณของนายกอุดมไกรวัฒนุสรณ์นะครับปลัดแต่เรานะครับ ได้ผลักดันงบประมาณมานะครับ 21 ล้านกว่านะครับ ก็ ฝากพี่น้องประชาชนให้อำนวยความสะดวกด้วย แล้วก็ระมัดระวังด้วยนะครับ เวลาเขามา ก่อสร้างนะครับ ผิวจราจรก็ฝากด้วยนะครับ อาจจะมีขลุกขลักการสัญจรไปมาด้วย ก็ระมัดระวังด้วย ผมไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ มันจะเสียเวลานะครับ พวกเราช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือถ้ามีการก่อสร้างถ้าหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเส้นทางดีกว่านะครับ เพราะว่าระยะการทำงานคงไม่นานถ้าได้ความสะดวกนะครับ ถ้าปัญหาฝนไม่ตกนะครับ ก็คงเร็วนะครับ ที่พี่น้องเดือดร้อนนะครับ ถนนสองฝั่งทางเข้านะครับ ด้วยความห่วงใยเทศบาลนครอ้อมน้อยครับสวัสดียามบ่ายครับสวัสดีครับ